ไหนว่าอ้าวชี้หายเลยอ้าว
น้อง
อ้าวพี่ไปไหน
ไม่รู้
อ้าวอยู่ๆก็ตาย อ้าว เจอราชาบักไหมนี่ พี่เราเจอราชาบัก
เอา
พี่ อยู่ดีๆก็จมดินไปเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย พี่หายไปไหนแล้ว ลงมาแป๊บเดียวพี่ตายเลยอ่ะ
เออเจอก็ได้แท้
พี่
โอ้
พี่ลงมาพี่ก็เสียชีวิตเลยอ่ะ
อะไร ตกแมป
ตกหลังคาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ เน็ตพี่ไม่ดี
อย่าชุอย่าชุ
โอเค โอเคพี่พูดไม่ออกนะ
ไปตรวจไหม
ไม่ไม่ไม่
อืมไม่มีเหรียญเลยเนาะ
ต้องอยู่กับใครนะ
เดี๋ยวกับพ่ออัดคลิปอยู่
อืม
อัดคลิปอยู่
ฮะ
อัดคลิปอยู่
คลิปอะไร
ติ๊กลง TikTok
อืม
ลงอัดคลิปลง TikTok
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะคลิปกับใคร
พ่อพ่อถ่ายให้
อ๋อ
เหรียญไปไหนหมดเนี่ย พี่ไม่มีเหรียญเลยอ่ะ ไม่มีเหรียญเลย
ไปไปไปฟาร์มตรงอื่น
ไม่เป็นไรพี่มีคนขับรถ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ดีนะ เออ เฮ้ยแม่ ยิง ยิงนั่นดีไหมอ่ะ
ไปหาเหรียญก่อนหาเหรียญก่อนไม่ต้องไปบวกใครอะ
ดีหาเหรียญไม่เจอเลยอ่ะ
ไปตรงอื่นนะไปอื่นล่ะลงเก็บเครื่องบินตรงนู้น
ความคิดแบบพอพี่เกิดมาแบบมันเสียชีวิตอีกอะ เกิดมาแล้วตายอีกอะ
เน็ตไม่ดี
เนี่ยตกแมปเลย หมดตี
โอ้โห เก่งจัง
อย่าไปชุบอย่าไปชุบนี่ห้าร้อยเหรียญแล้ว
กินคมจัง คนติดตามเท่าไหร่ใน TikTok อะ
สี่หมื่น
อืม
ท่านนั่งยิงอยู่
ชุบพี่หน่อย
มันตายหรือยัง
ไปแล้ว
คนติดตามเท่าไหร่ใน TikTok นะ อืม
สามหมื่น
สามหมื่น
อ๋อ
สามหมื่นสี่พันนะ จะไม่ผิด
อืม
ต้อง
มันไม่พี่
อย่านะอย่านะอย่าเสียชีวิตนะ
ไม่ไม่
มันต้องล้มก่อนพี่ลงมาที่รถสามหลังรถเนี่ย
โนพี่อยู่แถววงเนี่ย
พี่อยู่ไหนผมวะ อ้าวผมหาย
อ๋อ
อ้าวหาตัวเองไม่เจอ อ่ะพี่
พี่มีคน
อืมมามาเอาทำไมมีปีเลย
พี่มีคน
พี่ต้องผมในแมปมันไม่เห็นผมอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้า
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราเก็บคนเล่นไปก่อนค่อยจุดปีเลย
เห็นยัง
ไปเก็บยา
ทำไมพี่ไม่ลงตรงนี้อ่ะ
ลองเราไปซื้อชิปได้ไหม
ชิปชิปหนึ่งโคตรแรงเลยอ่ะ
อืม
พี่ลองเล่น เอ็ม โฟร์ แบบไม่ต้องอัพดูดิชิปหนึ่งอ่ะ อัพชิปเดียวอ่ะโคตรแรงเลยอ่ะ
โอเค พี่มีคนพี่มีคนน้อง
โอ้ยเกือบ
เดี๋ยวเราเป็นไปจุดปีกันแล้วที่เรา
แล้วใช่เลย
อ่า โอเค
พี่มีคน
โอเคครับผม
โอเค มีกันเลยไปมีเริ่มมาเรียนตั้งข้องตัวเนาะ
ใครขับรถวะ
ไม่รู้
พี่พี่พี่
พี่ยิงได้ไหม แป๊บนึงเดี๋ยวผมไป
Thì đất cả cáiกันเฮ็ดเฮ็ดยังข้างล่าง
มีรถสักคันไหม
น้องช่วยพี่ด้วย
วงอยู่ไกลโคตรเลยอ่ะ
พี่มีคน
แป๊บนึงหารถ ไม่มีรถเลย
ไปวิ่งเข้าวิ่งก่อนวิ่งเข้าไปก่อน
เอาอะไรออกดีวะ พี่
น้อง
ช่วยด้วย วงอยู่ไกลมากเลยอ่ะ ตรงไม่มีคนหรอกมั้ง
พี่มีคน
ตรงไหนอ่ะอ่ะพี่อยู่นอกวงเหมือนกันเหรอ แต่ผมอยู่ไกลว่าอ่า
น้อง
ไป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 น้องน้องเข้าวงเข้าวงก็
ไอตัวนี้มันเออ
ไปได้ไปไปชุบ
ผมขอเข้าวงก่อนแป๊บนึงไปชุบในวงนะ
โอเค
มีรถอยู่
อืม
อ่าอ่าไปไหนดีวะไปโพชินก
โอ้ยตรงพี่มัน
ไปโพชินก
อืม
เคลลี่อะไรวะเนี่ยเคลลี่วิวศูนย์หรือเปล่าวะเนี่ยโคตรช้าเลย เอารถใกล้พังก็ช่างมันไป
โอ้
กี่ตัว กี่ตัว ที่มันกี่ตัว
เออตายอีกแล้ว
มันกี่ตัวหรอ
อืม
มันกี่ตัว ชิบหายแล้ว
มาเล่นเก่งฮะ
พี่เดี๋ยวลงมาเอาของตรงนี้นะ
น้องเล่นเองเนาะ น้องเล่นเองไหมเนี่ย
เล่นเองเล่นเอง
ใช่เหรอ
ใช่
ไปเลยคลิป
พี่เดี๋ยวลงมาเอาของตรงนี้นะเออ
ให้ผีไปเลยคลิปใน YouTube เลยทำไมเชื่อ
น้องใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะ
ไอโฟน สิบสอง
อืม
ไอโฟน สิบสอง ของพ่อ
อะไรนะ
ยาย
ไอไอโฟน X
ฮะ
ไอโฟน X
ไอโฟน X
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บจุบก่อนในตัว ให้ผีไปให้ผีไปไปโรงไฟฟ้าเลยเอ้ยโรงอาหารนะ
ทำไมรู้เลย
โรงงานมันติดว่อง
มาให้มีของเหรอเบอร์
พี่ลงไปโรงงานก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ย อืม
พี่ พี่อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห
มาแล้วท็อปหนึ่ง ยองเย
น้อง น้องอยู่กับพ่อเหรอ
ไม่ใช่ยองเยยิงผม
น้องอยู่กับพ่อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่เล่นไม่เก่งเลย
ชุบวงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ยองเยยัง
พี่ยองเยอยู่โรงไฟฟ้าเอ้ยอยู่โพชินก
เออครับไม่มีใครจะเออ
ครับ
อืม
ถ้ากินอะไรอ่ะ
อืม
ไม่เคยเห็นแต่กินนั้นเลย
อะไร
แต่กินนั้นอะเอามาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่ยิงได้ต้องคือวางนั่นแหละ
พี่ยิงได้สองคิวแล้วเหรอ
นู่นนู่นมีมีตู้มีตู้
พี่มีเหรียญไหม
มี เล่นเดี๋ยวตัวอะไร
ไม่มีเลย
พี่ที่ที่ตู้มันให้เหรียญมาสองร้อย
ไม่มีเหรียญ
ไม่ไปปีไปเรียนต่อได้เดี๋ยวต่อ
พี่ไปที่ตู้อ่ะเขาจะให้เหรียญฟรีสองเหรียญ สองร้อยอ่ะ
โอเค
พี่เอาดู มีเหรียญฟรีไหม อ้าว ไหนบอกไม่มีเหรียญ
มีเล่นฟรีเหรอ
มันให้มันให้ซื้อเลย
ลงคัด
ลองไป ไปไปไปนุ่งเอาไปไปไอ้ดับกันลูกไอ้ดับอันไหนก็ได้
เจตัตัว ลงแอดดับแอดดับดับดับ
น้องพี่มีคน
เออมีคนลาตรงนั้นเออ
นี่ไง เอ็ม โฟร์ แต่งสามเลย
ชิบหายแล้ว ขึ้นไม่ได้หรอกขึ้นไม่ได้หรอก ไอไอ ขอปืนหน่อยหน่อย ขอบคุณครับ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 
น้องเก็บเสียงเสียงน้องเก็บเสียง เก็บเสียง
ตอนนี้เร็ว
เออ
ปืนโคตรแรงเลย ชุบก่อนได้ไหม มาแอบตรงนี้ แป๊บนึงเอายาก่อน ปั๊มไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้ก็มีตัว
เออ
อะไร นี่มันอยู่ระเบิด วิดเอสสิบ
พี่ไม่มีเรียนแล้วเฮ้ยน้อง
วิดเอสน่ะ เอออยู่ยัง
เอ้าทำไมไม่ตายอ่ะ